มาเรามานั่งพูดคุยในสิทธิคำว่าเด็กในต่างแดนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งเนาะ ลูกชายนะคะไปรับประกาศนียบัตรบ้านเราเรียกว่าไงวุฒิป.6 ใช่ไหมแล้วก็มีการละเล่นเต้นนะคะแล้วก็เนาะให้พรกันว่าจะขึ้นม.1 แล้วนะ ความสำคัญของเด็กๆที่นี่พ่อแม่ไม่ว่าจะเลิกลากันหรือไม่นะคะ นั่งอยู่ตรงนี้วันสำคัญของลูกมันจะมีงานโรงเรียน งานอบรมผู้ปกครองหรือว่างานอะไรก็ตาม พ่อแม่เลิกลากันเขาก็จะมาเพื่อลูกนะคะเพื่อเป็นกำลังใจหัวใจและจุดสำคัญ หรือถ้าเขามาไม่ได้เขาก็จะพูดคุยกันนะคะหรือว่าปู่ย่าตายาย แต่วันนี้ก็ถือว่าพ่อแม่มาคู่กันทุกคน เพื่อเป็นพลังกำลังใจของลูกเพื่อลูกที่จะได้ก้าว step จบม.6 วุฒิป.6 ขึ้นม.1 นะของ การศึกษาเนาะฝรั่งน้อยก็สนุกมากๆนะคะอยากบอกทุกๆคนว่าชีวิตในต่างแดน การเลิกลากันไม่ว่าอยู่ที่ไหนมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนสมรสมีลูกร่วมกันพอถึงเวลาแยกย้ายจากกันไป เขาก็จะรับผิดชอบในส่วนนี้เนาะ แล้วก็ช่วยเหลือกันนะคะแบ่งกันเลี้ยงอย่างคนละครึ่ง2 อาทิตย์ไปหรือบ้านพ่อ2 อาทิตย์บ้านแม่นะคะแต่เขาก็จะดูและตกลงกันว่าโรงเรียนจะอยู่ใกล้ใครสมมติว่าพ่อเขาย้ายไปอยู่ต่างหากไกลๆเขาก็โอเคอ่ะหยิบยกไว้ให้กับแม่นะก็จะเป็นข้อตกลงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาเกี่ยวกับเด็กเนาะเขาก็จะมีการตรวจสอบในโรงเรียนนะเขาก็จะมีเหมือนหมอเหมือนหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะว่าบางครั้งถ้าครอบครัวเริ่มต้นแรกๆเลิกลากัน เด็กเขาก็จะมีความซึมหรือมีอะไรแปลกๆ หรือการเรียนอาจจะล่าช้าและอารมณ์ในตอนนั้นเขาก็จะมีหมอหรือว่าเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ จิตแพทย์ไหมในไอ มาคอยดูแลเด็กๆนะคะแต่ถ้าลงตัวแล้วคุยกันรู้เรื่องก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเหมือนฝรั่งน้อยเนี่ยเขาก็มี เพื่อนๆหลายๆคนที่พ่อแม่เลิกลากันนั่นแหละตั้งแต่เขาอยู่ป.3 ป.4 ไหมเขายังบอกเลยมาม่าพ่อยายจ๋าเสียงดังนะคะมาม่า you เสียงดังถ้าเธอไม่ happy กับพ่อนะกับป๊าป๊านะ you จะเลิกก็ได้เธอไม่ต้องห่วงฉันเพราะว่าเพื่อนๆฉันเขาก็เลิกกันแล้วพ่อแม่ไม่ทะเลาะกันให้เห็นมันก็เป็นสิ่งดีแก่ตัวเขาอันนี้คือคำพูดของลูกชายยายจ๋าเลยนะเนาะก็เปรียบเทียบเท่าไม่ว่าเรื่องราวอะไรนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นคำว่าคู่ครองผัวเมียเลิกลากันไปเป็นคนอื่นนะคะแต่คำว่าลูกนี่ก็คือตัดไม่ได้เนาะยิ่งถ้า มีสามีที่ รับผิดชอบดูแลนะคะก็ควรที่จะเปิดใจเพื่อที่จะช่วยเหลือกันเพราะความสุขทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถึงตกลงมาที่ลูกนะคะนี่คือปัจจัยที่เราเห็นในต่างแดนก็อยากให้มีข้อคิดและเล่าสู่กันฟังและก็อยากจะบอกกับคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่เข้ามาใต้วิดีโอยายจ๋าบอกว่าสนใจครอบครัวเขาพ่อเขาลูกเขาแม่เขาจะตัดสินใจยังไงมันก็ไม่เกี่ยวกับเธอทุกแต่เขาเป็นบุคคลสาธารณะนะคะเป็นคนที่เรารักเขาทั้งครอบครัวเนาะ การตัดสินใจเลิกลามันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตแม้แต่กระทั่งตัวยายจ๋าก็ได้เลิกลากับพ่อของลูกเมืองไทยเช่นกันแต่ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแต่คำว่าพ่อและแม่ หันหน้าเข้าหากันพูดคุยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าคุยกันรู้เรื่องนะคะเป็นเพื่อนเพื่อดูแลลูกลูกเขาก็จะมีความสุขเราไม่เอาเด็กมาเพื่อที่จะเอาชนะซึ่งกันและกันเพราะนั่นคือความเจ็บปวดนะคะภาพพจน์เพราะอย่าลืมว่าครอบครัวนี้อยู่ในโลกโซเชียลเนาะ อย่างวันเนี้ยพ่อบอกว่าปล่อยวางละเหนื่อยแล้วแล้วแต่แม่จะทำแล้วกัน ว่างก็จะไปหาลูกเจอกันบ้างนู่นนี่นั่นแต่เพราะว่าเนาะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันบั่นทอนหัวใจและหนึ่งสิ่งยายจ๋าก็ยึดมั่นเชื่อมั่นในหัวใจผู้ใหญ่บ้านไม่ทำร้ายแม่ของลูกแน่นอนถึงแม้จะมีอะไรมากมาย1 2 3อยู่กับมือก็ตามนั่นคือสิ่งหนึ่งทุกคนนี่คือจุดที่เราจะ หันหน้าเข้าหากันและอย่างทนายพัฒน์นะบอกเลยชอบมากนะคะ ผัวเมียทะเลาะกันเนาะจะมีลูกด้วยกันเนี่ยการที่จะเอาลูกมาเป็นสื่อกลางเพื่อที่จะทำนู่นนี่นั่นมันตกอยู่ที่ลูกเราก็จะสร้าง แผลไว้ให้เขาเพราะทุกกิริยาบถมันออกมาเป็นวิดีโอเนาะ เอาตรงๆนะก็ขอให้ทุกอย่างลงเอยด้วยดีนะคะเป็นพ่อและแม่ช่วยกันเลี้ยงลูกสองคนเนาะไม่ว่าจะมุมไหน การที่จะแบ่งแยกหรือแยกออกมาหรือว่าไปให้คนอื่นเลี้ยงเอาตรงๆยายจ๋าอยู่จุดนี้ยายจ๋าพูดคำเดิมเสมอว่าป้าเขาเลี้ยงมาแต่เด็กลุงเขาเลี้ยงมาแต่เด็กเขาก็มีความผูกพันขอเพียงแค่ป้าและลุงนะคะก็ให้เกียรติเนาะคนเป็นพ่อด้วยก็แค่นั้นคือจุดปัจจัยสำคัญเพราะเด็กๆก็มีความรู้สึก รู้จักคำว่าพ่อและแม่และวันนี้ก็ปลื้มปลาปลื้มดีใจนะสัมภาษณ์ของแม่ที่บอกว่า คุยกันแล้วรู้เรื่องโอเคนะคะแล้วพ่อก็ออกมาตอบแล้วเนาะและหนึ่งสิ่งก็พูดเสมอว่าถ้าเขาเติบโตขึ้นไปเราจะไม่ปิดกั้นลูกโดยเด็ดขาดเขามีสิทธิ์เลือกอยากจะไปเรียนกับพ่อนู่นนี่นั่นก็มาดูกันอีกทีนะคะคำพูดนี้ก็สาธุขอให้จำคำพูดวันนี้เนาะเป็นสื่อสารไปเด็กอยู่ที่ไหนนะคะความสุขอยู่ที่เราพ่อแม่ป้าลุงนะคะช่วยเสริมช่วยเติมไม่ตำหนิติอีกฝ่ายให้กันฟังนะคะไม่เอาสิ่งไม่ดี ไปป้อนเข้าสมองเพราะว่าเด็กๆก็คือผ้าขาวที่เราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะถึงแม้จะแยกย้ายหรือว่าเลิกลาต่อกันจริงๆแล้วมันก็ เป็นเรื่องธรรมชาติเด็กสมัยนี้เขาดูละครเขารู้เขาฉลาดเขายอมรับได้ง่ายแต่พ่อแม่ก็ต้องมีเทคนิคเพื่อเสริมเติมความขาดตรงนั้นก็แค่นั้นจริงๆนะคะอย่างวันนี้เห็นไหม เสียงหัวเราะตบมือมีทั้งย่าทั้งปู่แล้วแต่ครอบครัวบางทีมาครบเลยนะพ่อแม่ปู่ย่ายายจ๋าเจอคนรู้จักนะคะเขาก็มาเนาะทั้งที่สามีเขาเลิกลากันไปตั้งแต่ เด็กเลยนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเขากอดทั้งพ่อและแม่ในเวลาที่แสดงความยินดีเนาะกับการได้เรียนจบผ่านป.6 เพื่อที่จะไปเรียนต่อวุฒิการศึกษาเนาะม.1 นะคะแล้วเดินกลับบ้านมาฝรั่งน้อยก็พูดคุยหลายอย่างว่าเนี่ยถ้าฉันเรียนจบไปอีกกี่ปีแล้วไปหามหาวิทยาลัยอีกกี่ปีเธอว่ายังไงอะไรฉันจะเริ่มทำงาน ตั้งแต่กี่ขวบนะคะเราก็ค้ำเราก็บอกลูกชายว่าถ้าหนูตั้งใจที่จะอยากเรียนหม่าม้าจะดีใจมากๆนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ พ่อแม่เลี้ยงได้แต่ตัวผลักดันให้เขาไปแนวที่ดีที่ถูกที่ต้องแต่สุดท้ายแล้วต้องเอาความรู้สึกที่เด็กอยากทำในสิ่งที่เขาเลือกเรียนหรือว่าเลือกจะทำเท่านั้นนี่คือปัจจัยชีวิตในต่างแดนนะคะปัจจัยที่เราเห็นแชร์เนาะในระบบของฝรั่งเลี้ยงลูกในข้อเขามีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงมีสิทธิ์แสดงออกมีสิทธิ์โต้ตอบเพราะคนเด็กที่เถียงและโต้ตอบในมุมฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่านะสามียายจ๋านี่แหละบอกว่าเลยว่าลูกเราไม่ใช่ปัญญาอ่อนลูกเราเขามีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่บางทีเราเป็นคนไทยเราก็จะมองว่ามันเป็นแบบเสียงดังหรือแวะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเราก็เบรกเนาะ เพราะฉะนั้นในโลกสมัยปัจจุบันเราก็ต้องพินิจพิจารณานะคะเราจะเอาแบบเดิมในสไตล์เดิมๆเนาะคำว่า เมื่อก่อนไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะนี่ยิ่งลูกรุ่นสมัยนี้เด็กๆยาดานะยาดาตอนนี้ก็8ขวบใช่ไหมเขาก็จะไปอีก step หนึ่งเราก็มีแบบอย่างตัวอย่าง เพื่อที่จะปรับและตามเข้าไปอันไหนที่มันล้นเหนือเกินไปเราก็ต้องพูดคุยใช้ระบบพูดคุยซะมากกว่านะคะและ อธิบายให้เขารู้ว่าอันนี้ดีหรือไม่ดีเขาก็จะฟังเราเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราก็เป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนนะเป็นยายอย่างยายจ๋าเนี่ยมีลูกมีหลานนะคะก็อยากให้เขา ไปในทางที่ดีก็ผลักดันไปเท่าที่ผลักดันไหวพี่น้องคะ เด็กๆนะฝรั่งน้อยปีนี้ป.6 เขารู้คิดรู้เถียงนะรู้มีข้อคิดอยากได้คำตอบนะคำอธิบายในมุมที่เขาคิดพอบางทีเราตอบในมุมของเราเขายังไม่ยอมรับเลยนะแต่เราก็ต้องมีข้อโต้ตอบในเมื่อคุณต้องการคำอธิบายจากแม่ สิ่งที่คุณคิดมันไม่ถูกต้องถ้าเธอไม่พอใจก็ไม่ต้องมาถามแม่นี่คือคำพูดหนึ่งกับของฝรั่งน้อยแต่สุดท้ายเขาก็บอกโอเค ฉันก็นึกว่ามันไปแบบนี้แบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องโต้แย้งเรียนรู้ไปวันๆเด็กโตไปนะคะเขาเปิดโลกกว้างนะเอาตรงๆเด็กเดี๋ยวนี้นี่ยังไม่ทันได้โตเลยนะเพราะมันมีโลกออนไลน์เนาะเขาเปิดโลกกว้างเขาเรียนรู้ไปได้เร็วกว่าเราด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่อย่างเราก็ต้องเตรียมใจค่ะพี่น้องขาเนาะ ดูแลกันไป ดูแลหัวใจ ให้สติผลักดันเลี้ยงดูเขา ลูกนะคะออกมาจากความรักเนาะใครเราจะไปคิดว่าชีวิตในวันข้างหน้าจะเลิกลากันฝรั่งน้อยเป็นคนขี้อายเต้นวันนี้นี่วนแล้วเข้ามาแล้วเสื้อสีดำนะคะ <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เขาจะเป็นคนขี้อาย บอกว่าทำไมเธอไม่เต็มที่อะเธอทำไมเวลาเธออยู่บ้านเวลาเธอเล่นนี่เธอสุดๆเลยนะฉันไม่ได้ popular อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ใช่เป็นคนที่ นะแสดงออกอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็พยายามเนาะแต่เขาก็สนุกมากนะคะไม่อยากกลับบ้านเลยอะสนุกกับเพื่อนๆแล้วเขาจะต้องแยกย้ายกันไปแต่ละโรงเรียนนะคะ สุดท้ายแล้วเดินกลับบ้านเขาก็บอกว่าโหฉันอยู่โรงเรียนนี้มา9 ปีเพราะว่าเข้าตั้งแต่2 ขวบครึ่งเนาะจนตอนนี้ก็ สิงหา เดือนหน้าอายุ12 ปีนะคะ เพราะว่าเมืองนอกเราเริ่มป.1 ตั้งแต่6 ขวบเนาะถ้าเมืองไทยเราก็12 ปีจบป.6 ใช่ไหม <laughs> ดูสีสันนะคะพี่น้องคะดูความสุขของเด็กๆสดใส เขาไม่จำเป็นที่ต้อง perfect นะคะสำหรับที่นี่เอาแบบสนุกสนานเนาะเขาก็จะมีเพลงกรุ๊ปนะคะออกแผนคุยเอาอะไรมาเล่นกันอย่างเงี้ยปิดท้ายพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของโรงเรียนนี่เขาก็จะไป เลี้ยง เขาเรียกอะไรเลี้ยงเฟรนช์ฟรายละอาหาร fishes นะของที่นี่กลางวันก็ไปละเล่นอีกวันหนึ่งกับเพื่อนๆนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือยาดาคนเดียวละโรงเรียนนี้เนาะ ปีหน้ายาดาเข้าป.3ป.3ไม่มีฝรั่งน้อยแล้วยาย จาก็ต้องเป็นคนเดินไปรับเขาออกโรงเรียนนะคะตอนเช้าเขาเดินมาได้ เพราะเขาอยู่ใกล้จริงๆแล้วเขาก็เดินไปได้แหละบ้านเขาอยู่ใกล้ๆมากแต่ว่ามันก็ต้องตามไอ้กฎตามเกณฑ์ของเขานะเพราะอายุยังไม่ถึงนะ4 ปีป.4 ถึงจะเดินออกได้เนาะ